เราไม่อยากจะใช้ความรุนแรง ผมไม่มีตัวเลขที่จะมาพูด เพราะว่าตัวเลขตัวแทนทุกท่านได้นำเสนอแล้วจริงๆนั้นตัวเลขเหล่านี้ คงไม่มีประโยชน์นะครับเพราะว่าที่สชก็มีอยู่แล้ว ถ้ามีข้อมูลเหล่านี้อยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเมื่อไหร่จะเอาข้อมูลนำมาใช้ เท่านั้นเองเพียงแต่ว่าวันนี้เรามาเน้นย้ำผมจึงไม่มีตัวเลขให้ท่านแต่ผมมีแนวทางที่ว่าเราจะทำยังไงช่วยแก้ปัญหาที่พวกเรายังประสบอยู่ วันนี้ในประเทศไทย มีโครงการหนึ่งที่กำลังดังสุดฮอตเลยนะครับ โครงการจำนำข้าว ใช่ไหม นักวิชาการหลายท่านบอกว่าจำนำข้าวนี่ไม่มีประโยชน์ขาดทุนแต่ ทางรัฐบาลบอกว่าไม่เป็นไรไม่ขาดทุนถึงแม้จะขาดทุนแต่ผลประโยชน์จะตกกับชาวนาใช่ไหมยอมทำได้ โฟกัสห้าจังหวัดวันนี้งบประมาณทุ่มมาเป็นแสนแสนล้าน เพื่อแก้ปัญหาในจังหวัดห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ไปทำอะไรถามว่าการศึกษานี่ได้อะไรจากห้าแสนล้านนี้บ้าง ได้ไหมครับ ไม่ได้ มีอะไรในความเป็นพิเศษของเขตพัฒนาเขตเขตพัฒนาพิเศษในห้าจังหวัดไม่มี ห้าแสนเอ่อเป็นแสนแสนล้านไม่ได้ เพราะฉะนั้นผมมีแนวทางอย่างนี้ในห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ผมนับถือท่านทวีสอดส่อง เลขาธิการสอบต วันนั้นผมไปประชุมอีกหัวโขนหนึ่งท่านพูดว่า งบประมาณที่รัฐบาลทุ่มเทมาให้นั้น มากมายมหาศาล มากมายมหาศาล ทั้งการเยียวยาทั้งการพัฒนาทั้งการปราบปรามรวมอยู่ในนั้น แต่โครงการที่พัฒนาทั้งการเยียวยาท่านวิจัยแล้วปรากฏว่า ไม่ได้ใจครับ ทุ่มเทเปล่าๆแต่ที่ท่านบอกว่าที่สบายใจหน่อยก็คืองบประมาณที่ทุ่มเททุ่มเทให้กับการศึกษาและการศาสนา การวิจัยออกมาปรากฏว่าได้รับการตอบรับจากชุมชนอันนี้เป็นการวิจัยและก็ยืนยันว่าเป็นของท่านทวีสอดส่องไม่ทราบว่าท่านดรพิรศักดิ์อยู่ด้วยเปล่าใช่ไหม เพราะฉะนั้นผมว่าทุ่มเทในเรื่องอื่นก็ทุ่มเทไปแต่งบประมาณเพื่อการศึกษาผมว่าจำเป็นเพราะฉะนั้นวันนี้จะพูดถึงว่าในห้าจังหวัดเขตพัฒนาพิเศษเนี่ยเราให้อะไรพิเศษบ้างแค่นี้ ราชการได้แล้วข้าราชการได้ทั้งทวีคูณทั้งอะไรได้เยอะแยะ แต่เอกชนได้อะไรบ้าง มีสิ่งหนึ่งที่ท่านท่านท่านทวีพูดถึงและท่านทำ ก็คือ เวลาหน่วยงานไหนของงบประมาณมักจะอ้างและก็สจมักจะอ้างมากที่สุด ก็คือไม่มีงบประมาณ ใช่ไหมครับ ไม่มีงบประมาณ แต่อยู่ๆแท็บเล็ตก็แจกได้ แต่อยู่ๆก็จำนำข้าวนี้ได้อยู่ๆเยียวยาเป็นแสนแสนล้าน ได้ ไม่รู้เอางบประมาณจากไหนพอการศึกษาไม่มีงบประมาณนี่มักจะอ้าง วันก่อนผู้นำศาสนาห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้ ของงบประมาณเพื่ออุดหนุนตอบแทนพิเศษให้ผู้นำศาสนาตั้ง คณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด คณะกรรมการอิสลามประจำมัสยิดอิหม่ามกอเตบิลา ขอไป ไม่มากหรอกครับเกือบพันล้านแค่นั้นเอง ถ้ารัฐบาลอื่นถ้าคนอื่นบอกไม่มีงบประมาณแน่นอนแต่ปรากฏว่าไม่ถึงหกเดือนครับงบประมาณเหล่านี้ตอนนี้ได้ใจหมดแล้วครับผู้นำศาสนาไม่รู้เอางบประมาณจากไหนเพราะฉะนั้นผมว่าท่านทวีท่าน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 เข้าใจในวิถีของพวกเราท่านคิดนอกกรอบครับ คิดแบบคนอื่นไม่คิดวันนี้ผมจึงมีแนวทางว่าให้ท่านเลขาสจลองคิดนอกกรอบบ้างครับ อย่าคิดชงเรื่องเหมือนที่ท่านตัวแทนบอกว่าชงเรื่องไปเอาอะไรมาคิดอ่ะเอาส่วนไหนมาคิดลองคิดแบบนอกกรอบอย่างท่านทวีนะ พันล้านไม่ได้แต่ว่าท่านทำได้ ภายในพริบตาเนี่ยผมว่าไม่มีใครคาดคิดแต่สจชงเรื่องไปไม่มีงบประมาณไม่ท่านลองแบบเอาแบบท่านทวีลองดูว่าเขาจะไล่ออกไหม ผมว่าเขาจะให้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นอยากให้ท่านคิดแบบนอกกรอบ อาศัยความเป็นพื้นผมไม่อยากให้ทั่วประเทศมันมากเกินไปเดี๋ยวเราก็ไม่ได้เอาเฉพาะห้าจังหวัดพอ เราต้องคิดแบบนอกกรอบถ้าคิดเฉพาะเขตห้าเขตพิเศษห้าจังหวัดชายแดนภาคใต้พอถามว่าไม่ยุติธรรมใช่ไหมไม่ใช่ท่านทวีทำได้ผู้นำศาสนามีอยู่ทั่วประเทศแต่ทำไมเฉพาะห้าจังหวัดทำได้ เพราะฉะนั้นเราคิดนอกกรอบไปลองให้กับพวกเราดูซิว่าใครจะถูกบ้างไม่มีครับนอกจากที่เหลือค่อยว่ากันนะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่างนี้นะ ผมอยากจะฝากท่านเลขาท่าน องค์นี้ย้ำ